วันนี้เรามาทำกิจกรรมรณรงค์นะฮะในการป้องกันนะครับการการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาในนามของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์นะครับพื้นที่เป้าหมายของเราคือตำบลท่าตูมอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์เราเตรียมอุปกรณ์นะครับวัสดุในการป้องกันในการแพร่ระบาดนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอนามัยนะครับ face shield นะครับเจลแอลกอฮอล์นะครับแบบปั๊มแบบขวดแบบหลอดนะฮะเรามีทุกรูปแบบนะฮะวันนี้เรามาเพื่อที่จะมอบให้กับทางผู้บริหารสถานศึกษาในพื้นที่ตำบลท่าตูมนะครับจำนวนแปดโรงเรียนนะฮะวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอนะครับรวมไปถึงท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับแล้วก็ตัวแทนประธานสถานศึกษาทั้งหมดทั้งแปดโรงเรียนรวมไปถึงคณะครูนะครับในพื้นที่มารับมอบแล้วก็เป็นการรณรงค์ร่วมกันนะครับเพื่อแสดงความเชื่อมั่นว่าโครงการมหาลัยสู่ตำบลสร้างรากแก้วให้ประเทศเป็นความหวังแล้วก็เป็นกลไกในการขับเคลื่อนในการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการแล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับเพื่อให้การดำเนินงานครั้งนี้เนี่ยทุกคนมีความมั่นใจในเรื่องของการห่างไกลและสุดท้ายจริงๆก็คือเรื่องของการรณรงค์เรื่องการฉีดวัคซีนนะครับวันนี้เนี่ยท่าตูมของเราเนี่ยก็มียอดในการจองในการฉีดวัคซีนนะครับเกิน เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเป็นไปตามเป้าที่ทางรัฐบาลได้กำหนดไว้ก็คิดว่าหลังจากวันนี้เนี่ยจำนวนการจองในการฉีดวัคซีนก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยความสำคัญร่วมกันว่าเราจะต้องสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ร่วมกันครับผม
ครับในฐานะเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์และก็ในนามของกระทรวงอวนะฮะ
ครับ
ก็ มีความรู้สึกว่ายินดี แล้วก็มีความภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้ร่วมรณรงค์ให้มีการ ฉีดวัคซีน ป้องกันโควิดเพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่
ครับ
นะโดยเร็วที่สุด
ครับ
ก็ เชิญชวนพี่น้องทั้งหลายนะฮะร่วม กัน ฉีดวัคซีนให้ได้เร็วที่สุดให้ได้มากที่สุดตามนโยบายของรัฐบาลครับผม
ครับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอนะครับได้มาร่วมรับมอบแล้วก็เป็นสักขีพยานในการดำเนินการครั้งนี้
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทางมอเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตสุรินทร์นะครับนำโดยท่านอาจารย์เตชะนิยมตรงที่ได้มามอบ คือว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ทั้ง face shield ทั้งหน้ากากรวมถึงทั้งเจลล้างมือให้กับ บุคลากรโดยเฉพาะกระทรวงศึกษาในพื้นที่ซึ่งเป็นด่านหน้าที่นักเรียนก็จะเปิดเทอมในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้นะครับก็ได้แจ้งท่านประธานเครือข่ายทั้งสี่เครือข่ายนะครับนอกจากนี้ก็ได้รับความกรุณาจากท่านนายกอบตท่าตูมนะครับท่านนายกป๋าเนี่ยมาช่วยวาทิตนาคุณเนี่ยมาช่วยในการสนับสนุน วัสดุอุปกรณ์เช่นเดียวกันเนี่ยให้ทางโรงเรียนในเขตพื้นที่ที่อบตท่าตูมรับผิดชอบนะครับซึ่งผมก็เรียนว่าในการรับมอบวัสดุในวันนี้ทั้งเฟสชิลด์ทั้งเจลล้างมือทั้งหน้ากากเนี่ยก็เป็นไปการตามดำเนินการตามมาตรการกระทรวงสาธารณสุขนะครับซึ่งด้านแรกคือมาตรการส่วนบุคคล ดี เอ็ม เอช ที ที เนี่ยเรารับรู้รับทราบกันอย่างทั่วถึงว่ามันเป็นการทำให้เราเนี่ยห่างไกลจากโควิดโดยเฉพาะในวันนี้ ในส่วนของ M เนี่ยก็แมสครับหน้ากากก็มีเอามาแจกนักเรียนในเขตพื้นที่นะครับรวมถึงของ H คือ hand ทำไงให้ล้างมือได้ก็มีเจลแอลกอฮอล์มามามารับมอบ ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับบุคลากรทางการศึกษาในพื้นที่ต่อไปนะครับ ในส่วนของการดำเนินการเชิงรับของราชมงคลเนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ในส่วนของเชิงเชิงรุกนะครับ ในส่วนของเชิงรับเนี่ยก็นำเรียนว่ายอดจองวัคซีนนะครับอำเภอท่าตูมเนี่ยแบ่งเป็นสองกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มแรก หกสิบ ปีขึ้นไปกับผู้ที่มีโรคเรื้อรัง เป้าหมายของอำเภอเนี่ย สองหมื่นหนึ่งพัน นิดๆ
ครับผม
ตอนนี้ได้มา หมื่นเจ็ดพัน ก็คือยอด เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วตามนโยบายรัฐบาล
ครับผม
ซึ่งก็จะเริ่มฉีดวันที่ เจ็ด มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ
ครับผม
ในส่วนของอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยอายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี ก็จะเริ่มลงทะเบียน สามสิบเอ็ด พฤษภา แล้วก็จะเริ่มฉีดในเดือนกรกฎาคมก็มีเป้าหมายน่าจะ ห้าหมื่น กว่านิดๆ ก็จะได้รณรงค์ต่อไป ซึ่งได้ร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทั้งอบตทั้งเทศบาลทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมรพสตรวมถึงได้รับกำลังสนับสนุนจากราชมงคลก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับ
ในในส่วนของการจอง ฉีดวัคซีนนะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับได้เน้นในเรื่องของ ทางเป็นเป็นไปในทางของทาง ทางกลุ่มสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล
ครับผม ครับ
แล้วก็ทางกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ครับพวกอสม
เป็นส่วนที่ประกอบ แล้วก็อสม
ครับผม
แล้วก็โรงพยาบาลท่าตูมนะครับที่เป็นตัวหลักในเรื่องของการ
ครับผม
รณรงค์
ครับผม
เพราะโรงพยาบาลท่าตูมดูแลตำบลท่าตูมอยู่แล้วนะครับก็อสมก็เข้มแข็งนะครับ
ครับผม ครับผม
แล้วก็จะทำให้การรณรงค์ฉีดวัคซีนนี้ค่อนข้างจะเข้าเป้าอย่างน้อยๆนี่ต้อง
ครับผม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับ
ครับผมก็ถือว่าเป็นเป็นความมั่นใจในเชิงพื้นที่นะครับว่าท่านนายกท่านเป็นผู้บริหารท้องถิ่นนะฮะแล้วก็ร่วมกับทางอำเภอท่านนายอำเภอนะครับตอนนี้เรามีความมั่นใจแล้วนะครับว่ามหาลัยของเราเนี่ยสามารถเข้ามาร่วมดำเนินการแล้วก็รวมไปถึงกิจกรรมต่างๆที่ในเรื่องของการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการนะครับสุดท้ายก็ต้องขอบคุณท่านนายกนะครับเป็นอย่างสูงครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับ ครับผมครับขอบคุณครับ
ยู ทู ที สู้ภัยโควิด ยู ทู ที สู้ภัยโควิด